ซื้อผ้าชิ้นมา มาตัดอะไรหลายอย่างนะคะ ตัดกระเป๋าก็ตัดแล้ว นี่เศษผ้า อันนี้จะเป็นเศษผ้านะคะ เศษมันเสร็จแล้ว จะทำแบรนด์ จะทำแบรนด์กระเป๋าหรือว่าแบรนด์อะไร ก็แล้วแต่นะมาจะมาทำแบรนด์เป็น อ่าแบรนด์อ่า มิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็มันก็คงจะไม่มีติดลิขสิทธิ์อะไรหรอกมั้ง เพราะว่ามัน เราไม่ได้อะไร เราก็เศษผ้าใช่ไหม เราจะเก็บเศษผ้ามาทำ นี่วิธีทำก็จะทำแบบนี้ นี่ ทำออกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เป็นในลักษณะนี้ สวยไหม สวยไหม เด็กก็จะน่ารัก นี่ อ่า อันนี้จะจะติด ติดแบรนด์อย่างนี้ ก็จะมาติดแบรนด์อย่างนี้ ติดแบรนด์กระเป๋าแบบนี้ ติดแบรนด์ เป็นแบรนด์อย่างนี้นะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเราก็นี่ผ้าเป็นชิ้นนี่เราก็จะตัดเอาเฉพาะตัวการ์ตูนนี่แหละ ตัดเอาเฉพาะตัวการ์ตูนออกมาปุ๊บ แล้วก็จะมีผ้า นี่ จะตัดมาสองชิ้นนี่ สองชิ้นนี้ แล้วเราก็จะมาประกบกัน จะมาประกบกันนะ ประกบกัน เท่า ประกบให้เท่ากันแล้วก็เย็บ เย็บ แล้วก็เย็บ เย็บรอบ เย็บรอบลม ลม เย็บรอบนี่แหละ เย็บรอบแล้วเราก็กลับออกมา กลับออกมามา นี่ กลับออกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้ เย็บแล้วเราก็กลับออกมาก็จะ ออกมาในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ นี่ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้ เย็บกลับแล้วนะ เราเอารู นี่ นี่ตรงเราที่เรากลับอะ นี่ กลับออกมาแล้ว มัน มันกลับออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เย็บกระเป๋าหรือว่าเย็บอะไรก็เหมือนกันนะ ถ้าเย็บ เย็บกลับอะ มันก็ต้องมาเย็บกลับแบบนี้ก่อน อ่ะ เก็บความเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเข้าไปเย็บติด กับตัวของกระเป๋าอะไรเงี้ย นี่จะเป็นดอกมงดอกไม้อะไรก็แล้วแต่แต่ที่เราจะชอบที่เราชอบอะไรก็ได้ นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็เย็บ เราก็จับออกมาเย็บกลับทำเป็นแบบนี้ ก็จะสามารถเอาไปทำเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ติด อ่า เป็นแบรนด์ได้ เป็นแบรนด์ติดอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ นี่ไม่ได้เย็บติด แต่ว่าถ่ายดู เป็นแบรนด์ นี่ ให้มันดูเก๋ไก๋ออกมาขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นี่เป็นตัว มิกกี้เมาส์นะคะ คงไม่นั่นล็อกเศษผ้า เศษผ้า อันนี้จะเป็น